ถึงเวลาโลกเอาคืน นิมิตเตือนภัยพิบัติชำระโลก ภูเขาไฟระเบิด ตามมาด้วยน้ำท่วมใหญ่ ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ มนุษย์มีหน้าที่ผลิตพลังงานบวก และดำรงเผ่าพันธุ์ สืบสานจรรโลงโลกไว้ให้คงอยู่ชั่วนิรันดร์ คุณรู้ไหม ดาวดวงใดไร้ความรักหล่อเลี้ยง ไร้ชีวิตชีวา ไร้น้ำใจจากผู้อาศัย ไร้การตระหนักรู้ ไร้ความเมตตา ไร้ความเคารพนับถือต่อดาวดวงนั้น ผู้คนอยู่อย่างเห็นแก่ตัว เห็นแก่เอา ผลิตแต่พลังงานลบขึ้นมาห่อหุ้มดาวดวงนั้น ดาวดวงนั้นก็จะเจ็บป่วย จะดับและตายไปในที่สุด เมื่อดาวจบชีวิต จะถูกทำให้ระเบิดบ้าง จะถูกดูดเข้าไปทำลายในหลุมดำบ้าง หายสาบสูญบ้าง องค์พระผู้สร้างถึงได้กำหนดให้มีพระศาสดามาศึกษาค้นคว้า ตรัสรู้ สั่งสอน นำพาให้มนุษย์หันมาผลิตพลังงานบริสุทธิ์ให้แก่โลก นอกจากนั้นยังทรงมีพระบัญชาให้เทพจากดวงดาวต่างๆ เข้ามาช่วยเพิ่มพลังบวก และนำพามนุษย์ให้หันมารักโลก และเพิ่มพลังบวกให้แก่โลกอีกแรง ฉะนั้นโปรดรักและเข้าใจเทพพลีเดียน เทพอาร์คโทเรียน ด้วยถ้าคุณนั้นบังเอิญได้รู้จักเขา เขาไม่ได้มาเอาแต่เขามาเพื่อให้และฉุดช่วย หันมาดูมนุษย์เราบ้าง พระองค์สร้างสัตว์ขึ้นมาเพื่อเป็นเพื่อนมนุษย์ให้ความสบายใจ สัตว์ทั้งหลายที่ประจำอยู่ทั่วโลก มีหน้าที่ป้อนพลังงานบวก ป้อนโลกเช่นกัน ที่สำคัญคือวิญญาณของสัตว์เหล่านี้เป็นมนุษย์เหมือนเรา แต่กลับถูกมนุษย์บางคนมองพวกเขาเป็นแค่อาหารที่อร่อยลิ้นเท่านั้น พืชนอกจากให้ร่มเงาแล้ว ยังผลิตพลังงานบวก และยังส่งผลิตอาหารป้อนมนุษย์ทั่วโลกอีกด้วย มนุษย์ยังคิดโค่น ตัดไม้ทำลายป่ากันอีก มาถึงการดำรงเผ่าพันธุ์ มนุษย์มีหน้าที่ดำรงเผ่าพันธุ์ สืบสานความเป็นมนุษย์ไว้อย่างยิ่งยวด เพื่อให้มนุษย์คนอื่นๆ ได้ทำหน้าที่ผลิตพลังงานบริสุทธิ์ สมดุลให้แก่โลก โปรดอย่ารังแก อย่าเบียดเบียน อย่าทำร้ายซึ่งกันและกัน โปรดฉุดช่วย แนะนำ เอื้ออาทร นำพาซึ่งกันและกัน ให้ร่วมผลิตพลังบวก เพื่อค้ำยัน ต่อลมหายใจให้โลกนี้ ได้มีชีวิตต่อไป ชั่วลูกชั่วหลานเถิด เท่าที่เห็นและเป็นอยู่ มนุษย์มิติที่สาม ที่มีแต่ความรัก ความโลภ ความโกรธ ความหลง คนมิติสามมีมากกว่ามนุษย์มิติที่ห้าที่สละละวางหลายพันเท่า จึงทำให้ดาวเคราะห์โลกของเราป่วยหนักและกำลังรอวันตาย มาถึงตรงนี้พวกคุณรู้ไหมว่า องค์สุริยะพระผู้สร้างท่านแทบจะสิ้นหวังกับโลกใบนี้ แต่เพราะลูกสาวท่านคนนี้ลุกขึ้นมาสู้ ลุกขึ้นมากอบกู้ค้ำยันโลกนี้ไว้ พระองค์จึงยังทรงอนุมัติให้ดาวเคราะห์ดวงนี้ได้อยู่ต่อ แต่ต้องมีการชำระครั้งใหญ่เกิดขึ้น เพื่อกวาดล้างและให้บทเรียนบทลงโทษแก่มนุษย์มิติที่สามเสียก่อน ตามกฎแห่งกรรมที่ทำไว้ เห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าภัยพิบัติชำระโลก เรื่องนี้เกิดขึ้นกับเราเมื่อไม่กี่ปีมานี้ แต่มีกระแสการชำระโลกมานานหลายปีแล้ว คืนวันหนึ่งขณะนอนบนเตียง แต่ยังไม่หลับ รู้สึกเพลียๆสลึมสลือ แต่ยังพอมีสติ เราหลับตาลง จู่ๆก็ได้ยินเสียงใต้ดิน ใต้บ้านของเรา เป็นเสียงเหมือนมีการเคลื่อนย้ายบางอย่าง ผ่านใต้บ้านของเรา บ้านเราเป็นบ้านปูน ติดพื้นดิน แต่เรานอนบนเตียง เรารู้สึกเหมือนเตียงสั่นสะเทือน แต่ภาพที่เห็นตอนหลับตา คือเห็นลาวาร้อน ไหลผ่านใต้ดิน ไปตามที่ต่างๆ แต่ผ่านใต้ดินไปค่ะ ความร้อนของลาวาทำให้เราที่นอนอยู่ร้อนไปด้วย มีเสียงดังปุ๊บปับปุ๊บปับ ตอนที่ลาวาไหลผ่าน และสิ่งที่เห็นต่อมา คือใต้ดินแยกออก แผ่นดินแยกยุบตัวลง แยกออกเป็นสองส่วน มีจิตวิญญาณทั้งหลาย ตะเกียกตะกายขึ้นมาคล้ายนรกแตก แต่แผ่นดินแยกเป็นบางที่นะคะ ในบรรยากาศที่มืดมิดนั้น เราเห็นวิญญาณคนที่ตายไปแล้ว มีร่างกายที่ชัดเจนเหมือนมนุษย์ เดินทางกลับบ้านที่เคยอยู่ มาเคาะประตู บอกให้คนที่อยู่ในบ้านเปิดประตูให้ เพราะพวกเขาไม่มีที่ไป เลยต้องกลับบ้าน คนในบ้านแต่ละหลัง ปิดประตูเงียบ ด้วยความกลัว เสียงหมาเห่าหอนตลอดทาง บนถนนหนทาง ผู้คนแตกตื่น หอบลูกจูงหลาน พร้อมข้าวของ เดินวิ่งปนเปกันไปกับจิตวิญญาณ ที่ไม่รู้ว่าหลุดออกมาจากไหนบ้าง เสียงดังระงม แยกไม่ออกเลยว่าไหนมนุษย์ ไหนวิญญาณ เสียงลาวาใต้ดินก็ดังปุบปับตลอด แล้วมีอาการคล้ายกึ่งรู้สึกตัวว่านอนอยู่ และเหมือนอยู่ในเหตุการณ์ด้วย ส่วนใต้ดินก็ร้อนมาก เราใจสั่น กลัว แต่ไม่สามารถจะลุกขึ้นได้ เหมือนโดนสะกดทับให้ต้องมารับรู้เหตุการณ์เหล่านี้ ระหว่างที่เราเห็นภาพลาวาผ่านใต้ดิน จิตเราแจ้งว่าลาวาเหล่านี้ไหลมาจากอินโดนีเซียเพื่อแจกจ่ายให้ภูเขาไฟตามที่ต่างๆทั่วโลก ภาพต่อไปที่เห็นคือน้ำท่วมทะลักไหลนองไปทั่วพื้นโลก บางที่ท่วมระดับยอดเขา บางที่ท่วมน้อย ส่วนในไทยท่วมระดับตึกสามชั้น แต่ไม่ใช่ทุกที่ บางที่น้ำไปน้อยมากผู้คนหนีขึ้นไปรวมตัวกันบนตึกสูง ส่วนเขตติดแม่น้ำจะมีน้ำทะเลไหลเข้าท่วม เป็นน้ำจากขั้วโลก ช่วงที่โลกเอียง แต่ไม่ถึงกับพลิกขั้ว ภูเขาไฟจะระเบิดพร้อมกันทั่วโลก จะเกิดสึนามิ จะกวาดล้าง และสุดท้าย ฝนตกติดต่อกันทั้งวันทั้งคืนหลายวัน เพื่อดับภูเขาไฟ เขื่อนสามผาจะแตก อุดรหนองคาย และที่ติดริมน้ำ ริมทะเล ถ้าหนีไม่ทันจะตายกันหมด ศพทั้งหลายจะถูกกวาดลงใต้ดิน ที่ดินยุบเป็นโพรง เพื่อกลบโพรง นั่นคือสุดท้าย กทมจะจม ดินยุบ ตึกยุบ เพราะดินอ่อนตัว ประเทศอื่นจะหนักกว่าไทยเป็นสิบเท่า ถามว่าจะเกิดตอนไหน เบื้องบนไม่ได้บอก แต่ท่านบอกว่าให้เตรียมน้ำ ข้าวสาร อาหารแห้ง อย่างน้อย สามถึงหก เดือน ให้อยู่รวมกลุ่ม คนที่รับวัคซีนมา ในวัคซีนจะมีชิปฝังอยู่ ช่วงฟ้าดับ เน็ตดับ คนโกลาหล พวกมืดจะกดปุ่มชิป ให้เลือดในกาย เดือดพล่าน สมองรับคำสั่ง ให้ฆ่า อาละวาด ขาดสติ ควบคุมตนเองไม่ได้ ถ้าไม่ทำจะปวดหัว จนต้องคลุ้มคลั่ง ให้มนุษย์เตรียมทีมให้ดี เลือกคนให้ดี นี่คือเหตุว่าทำไม สมาพันธ์กาแล็กติก จึงต้องมาอยู่บนที่สูง เพื่อตั้งค่ายรับมือกับฝ่ายมืดที่คลุ้มคลั่ง สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะ ถ้าหากว่าท่านชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ